ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำส้มตำคลองคูณอร่อยถูกปากไม่พลาดที่จะมาซ้ำพิกัดบนถนนสายเลี่ยงเมืองบึงพระมุ่งหน้าแยกอินโดจีนถึงบ้านคลองคูณตำบลอรัญญิกเลี้ยวซ้ายเข้าไปมีป้ายบอกตลอดเส้นทางอร่อยถูกปากบรรยากาศดีจนต้องมาซ้ำกันรอบที่2บรรยากาศร่มรื่นนั่งในซุ้มใต้ต้นไม้ใหญ่ริมคลองเมนูมีให้เลือกเยอะส้มตำยำลาบทอดต้มแซ่บมีให้เลือกกว่า100เมนูพลาดไม่ได้ไฮไลท์เด็ดพิซซ่าเตาฟืนมีให้เลือกกันหลายหน้าพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอนใช้วัตถุดิบชั้นดีในการปรุงอบในเตาฟืนแบบธรรมชาติด้วยความชำนาญแป้งพิซซ่ากรอบนอกนุ่มในหอมกรุ่นเตาฟืนวันนี้สั่งหน้าเปปเปอโรนีเนื้อแป้งกรอบนอกนุ่มในออเดอร์นี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็รออร่อยถูกใจ10คะแนนเต็มเด็กๆชอบปลาทับทิมทอดน้ำปลาหั่นเป็นชิ้นทานง่ายทอดกรอบราดด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานและซีฟู้ดเข้ากันเข้ากัน3ชั้นทอดน้ำปลาชุบแป้งทอดกรอบรสกลมกล่อมจิ้มซีฟู้ดของทางร้านขอบอกเลยว่าฟินอะปีกไก่ทอดคลองคูณปีกไก่ชิ้นโตทอดกรอบๆเนื้อนุ่มๆโรยด้วยหอมเจียวทานคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดจานนี้อร่อยต้มยำกุ้งน้ำข้นใช้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่น้ำต้มยำข้นๆรสเค็มเปรี้ยวหวานปรุงมาแบบลงตัวสุดๆกุ้งสดๆตัวโตเนื้อแน่นจานนี้ห้ามพลาดตำเหลาทะเลแค่เห็นวัตถุดิบก็ต้องร้องว้าวปูม้าทะเลตัวใหญ่กุ้งสดหมึกหอยจัดมาให้แบบไม่อั้นชามโตแถมน้ำปลาร้ารสชาติดีหอมนัวถูกใจสายส้มตำวิธีเสิร์ฟกระเทไม่เบา
Wow.
ขอเวลาแป๊บร้านเปิดให้บริการ9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น เรียบร้อย